หลังจากการปะทะกัน ศึกตัดสินระหว่างแก๊งก็จบลง ทั้งสองแก๊งก็ได้อยู่ร่วมกันอย่างสงบศึกและสงบสุขต่อไป
ไปแก๊งเขียว ออกกำลังกายกันพวกเรา
จัดไปลูกพี
ลุยค่รับ
เหนื่อยอีกแล้ว
ฮึบหนึ่งสองหนึ่งสอง
ซีดอุยซีดอุย
อ้าวแก๊งม่วง ไม่ออกกำลังกายบ้างเหรอ อ้าวแก๊งม่วง ไม่ออกกำลังกายบ้างเหรอ แก๊งม่วงไม่เน้นร่างกาย เน้นฝีมือการต่อสู้อย่างเดียว <laughs> สู้เก่งแต่ไม่ออกกำลังกายก็เท่านั้นแหละ พี่ออกกำลังกายแล้วได้อะไรอ่ะ เอ้า ก็ได้ร่างกายแข็งแรงไง แล้วพี่จะออกกำลังกายไปทำไมในเมื่อหัวใจพี่ก็อ่อนแออยู่ดี บายบาย
ดอกนี้เจ็บ
วายสมน้ำหน้า
ลูกพี่ขี้แง